ออกมาเดินเล่นนะฮะทุกคน แวะมาตลาดนะฮะแล้วก็มานั่งกินอะไรนิดหน่อยนะฮะก็เรียบร้อยแล้วนะฮะก็อยู่บนสะพานนะก็กำลังจะเดินทางกลับนะก็เลยแบบมาแวะถ่ายบรรยากาศท้องถนนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ที่ ให้ทุกคนได้ฟังได้ให้ทุกคนได้ดูหน่อยนะฮะทุกคนเป็นแยกไฟแดงนะฮะเดี๋ยวผมจะข้ามไปฝั่งนั้นนะครับ แยกไฟแดงนี้นะครับก็คือแยกไฟแดงตลาดบ้านพ่อนะทุกคนนะ ตลาดก็คือจะอยู่หัวมุมด้านซ้ายมือเลยนะครับแล้วก็เลยไฟแดงไปก็คือจะเป็นวัดนะฮะ วัดก็คือจะอยู่หัวมุมด้านซ้ายมือเหมือนกันเลยนะครับ ส่วนถ้าใครจะมาที่ตลาดเนี่ยนะก็สามารถมาจอดรถได้ในวัดเลยนะครับ วัดน่ะเขามีที่จอดรถสะดวกสบายนะทุกคนไม่เก็บค่าจอดรถอะไรด้วยนะครับ ลมโชยเย็นๆนะบรรยากาศแดดร่มลมตกแล้วแล้วอีกไม่นานฝนก็จะตกนะฮะผมเห็นฟ้าแลบด้วยเนี่ยเห็นฟ้าแลบด้วยเมื่อกี้นะฮะ เพราะว่าดูข่าวคุณพี่สรยุทธ์บอกว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำเข้ามานะฮะ ก็ฝนก็อาจจะมีฝนเมื่อคืนเนี่ยฝนตกตั้งแต่แบบ ประมาณเที่ยงคืนอ่ะทุกคนจนแบบ ตีหนึ่งอ่ะตกหนักแบบสุดๆเลย นะฮะแล้วก็หยุดประมาณตีสองตีสามอะไรอย่างเงี้ยแล้วตกอีกทีแบบ ช่วงประมาณ6 โมงเช้าอ่ะ แล้วตกหนักมากๆเลยทุกคน พอตกอีกที8 โมงแดดออกทุกคนอู้ ฝนฟ้า สะพานตรงนี้นะฮะก็คือเป็นสะพานเลนสวนนะทุกคนเป็นสะพานเลนสวนถ้าไม่ข้ามตรงนี้นะฮะต้องข้ามที่ ซุปเปอร์ไฮเวย์เลยนะครับแล้วก็ เลยไปก็คือจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิงวงแหวนรอบ2นะฮะก็คือตรงนั้นก็คือจะเป็นสะพาน4เลนนะครับ แต่ตรงนี้เป็นสะพานสวนนะครับเป็นสะพานเลนสวน นะฮะ ก็เป็นแหล่งชุมชนที่หนึ่งนะฮะ รถผ่านไปมาสะดวกสบายนะครับใครที่ต้องการมาตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็เข้าไปจอดในวัดกันนะทุกคนนะ ด้านนั้นก็คือด้านเป็นด้านในเมืองนะครับ เป็นด้านในเมืองส่วนด้านนี้ก็คือ เป็นด้านดอยสุเทพนะครับนี่คือมองไกลๆด้านดอยสุเทพก็ตอนนี้กำลังเมฆกำลังตั้งเขาอยู่นะฮะแต่ในเมืองตกแล้วทุกคน เนี่ยด้านในเมืองเนี่ยตกแล้วนะฮะ ตกแล้ว นี่คือบรรยากาศช่วงเย็นๆนะฮะวันนี้ก็ถนนค่อนข้างที่จะโล่งหน่อยนะครับ ถนนค่อนข้างที่จะโล่งหน่อยเพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์นั่นเองนะครับ วันอาทิตย์แล้วก็แบบช่วงเย็นๆเนี่ยคนเขาก็ออกมาหาอะไรกินกันเนาะ นะฮะหรือว่าบางคนเป็นวันหยุดนะฮะก็ทำอะไรกินที่บ้าน นะฮะ ดูนี่ทุกคน ซากปรักหักพังอะไรต่างๆนะฮะของ พวกวัชพืชอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ของพวกวัชพืชก็ เศษไม้เศษอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็แบบมาทับถมกันเรื่อยๆผมว่าข้างล่างอะคงเป็นดินแล้วล่ะ มันคงจะเป็นสันดอนแล้วล่ะถ้ามันเป็นแหวกออกแบบนี้นะฮะ ข้างล่างคงจะเป็นดินแล้วล่ะนะฮะ เดี๋ยว ถ้ามันตื้นเขินจริงๆอ่ะก็คงจะเป็นหน้าที่ของกรมเจ้าท่าแหละนะฮะที่แบบ จะต้องมาขุดลอกแม่น้ำปิงให้มันแบบ น้ำท่าไหลสะดวกสบาย นะฮะ พามาเดินเล่นนะทุกคนนะจะได้ไม่คลายเครียดอยู่ ว่านั่งทำงานในห้องกันแบบทั้งวี่ทั้งวันแล้วนะฮะจ้องหน้าจอคอม มาทั้งวันแล้วนะครับตอนเย็นก็ออกมามองอะไรไกลๆนะฮะสีเขียวๆหน่อยนะฮะจะได้สบายตานะฮะ จะได้แบบคิดงานคิดการอะไรออกนะฮะอยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยม บางทีความคิดมันไม่บังเกิดนะฮะทุกคน ความคิดมันไม่บังเกิดแต่บางทีถ้าเกิดว่าออกมาแล้ว มันก็แบบได้คิดโน่นคิดนี่เพลินๆดีนะฮะทุกคนนะ ทำให้เกิดไอเดียได้หลากหลายนะฮะ ต่อยอดแนวความคิดไปอีกนะครับ สำหรับตัวผมนะ ฮะ นี่เลยนะครับ ก็พามาเดินดูตอนเย็นๆนะฮะมาเดินเล่นตอนเย็นๆ นะฮะโอเคฝนลงเม็ดแล้วทุกคนฝนลงเม็ดแล้วนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับทุกคนนะก็ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ ฝนลงเม็ดแล้ว